One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับพรรธน์พลคนรากหญ้า
เดี๋ยวไปถึง
รอเรือมาอีกแล้วฮะหลังจากที่รอเรือไม่มา วันนี้มาตามกันต่อกับรถไถเมืองแม่หม้าย
เตรียมให้หมดเลย
ช่างไก่วังดินนะครับเนี่ย ดูนะช่างไก่ครับวันนี้ใส่แว่นตาดำแล้วก็ใส่แบบหมวกวัยรุ่นนะกับข้างหลังนะ <laughs> สวัสดีครับช่างไก่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
คืบหน้าก็ไปได้เยอะแล้ว
แต่พี่เห็น
ดูที่เห็น
เดินดูเอง
เดี๋ยวรวย
<laughs> เอ้าอะไรนะรถคันนี้มันมีหกล้อ รถไถนั่งขับหกล้อ
เออออกใหม่
รถใหม่เลย โอ้โหเนี่ย
ในนี่ที่ตัวตั้งล้อโอ้โห
อ๋อ นึกว่าคันเดียวมันหกล้อแม่อะไรจะ
คานหน้าอยู่นู่น
เวอร์ อะไรจะเดินนำหน้าเขาก่อน <laughs>
อันนี้ต่อหน้าออกมา
ไอ้ไอ้ล้อคันหน้าเนี่ยก็เป็นของคันนู้นเนาะ
เออคานนู่น
เออ ช่างน้อยช่างน้อยกำลังเชื่อมคานเนี่ยช่างน้อย ช่างคนใหม่ของช่างไก่เพราะนะ ช่างน้อย ชีวิตแบบ เป็นคนที่ชอบตกปลาเป็นชีวิตจิตใจนะ กลับบ้านดึกดื่นยังไงตีหนึ่งตีสองก็ไปตกเบ็ดนะ <laughs> ชอบตกเบ็ดเป็นชีวิตจิตใจ
ใจมันรักครับ
อืมใจมันรักว่างั้น รถไถนี่เชื่อมนี่เป็นอ่ารักลอง บอกเมียก็ตกเบ็ดดีกว่าไปตกเบ็ดดีกว่าว่างั้น เอามาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมกับ รถไถนั่งขับของช่างไก่วังดินนะครับสามคันนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วนะท่านผู้ชม สองคันนี้ก็ ติดตั้งคานสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ กับคันนี้ครับติดตั้งคาน แต่คันนี้จะมีพิเศษก็ตรงที่ เครื่องปั่นไฟนะครับ ห้ากิโลวัตต์นะครับ ห้าเครื่องปั่นไฟห้ากิโลวัตต์เอ๊ะผมถามช่างไก่เนี่ยผมเห็น ทำไมต้องเชื่อมเอียงแบบนี้เหตุผล
มันเหตุผลเขาเราเอาเหล็กตัดอย่างนี้เปล่าเหล็กดึงหัวมันจะอยู่ดีกว่ากัน
อ๋อ
ทำทำเป็นสามเหลี่ยมเหล็กคุบไปเงี้ยแต่จะทำแสงล่างนี้นะมันจะอยู่ดีกว่ากัน
อ๋อ อ๋อเด็กๆเชื่อมเนี้ย
ครับถ้าเกิดมาเทียมแบนๆติดเงี้ยมันไม่ค่อยอยู่
อ๋อ อ๋อนี่เป็นสูตรฮะผมก็ผมก็ว่าทำไมไม่ไม่หั่นให้มันเท่ากันเหลี่ยมมันก็จะจะได้เชื่อมดี
อันนี้ก็เหมือนกันเหล็กเนี่ยต้องทำแบบข้อขึ้นมาบนหน่อย
อืม อ๋อ
ขาขึ้นมา แล้วมันจะอยู่ดีกว่ากัน
ไอ้ตัวนี้เจ้าของเจ้าของเอาเอาไปซ่อมนะเป็นอะไรเครื่องนี้เป็นอะไร
ไปซื้อมะนาว
หม้อน้ำ
มะนาวมันแตก
อ๋อหม้อน้ำ
แต่เครื่องมันดี
เครื่องดีแต่หม้อน้ำแต่
เดี๋ยวช่างไก่ก็จะกัดการล้างให้ดูดี
อืม
ล้างให้ใหม่หน่อยนึง ออกจากร้านช่างไก่ใหม่หมดแหละ
แล้วผมผมเห็นไอ้ช่างช่างน้อยเชื่อมเชื่อมอันนี้อะไรไว้ตรงไหนมันวางไว้ตรงไหนนะรู้สึกจะเป็นผาน ตัวตัวคานตัวนี้ตัวอะไรตัวตัวคานหรือเปล่า
เออ คานตามตัวล่างแต่ตัวนี้แต่ตัวนี้
นี่นี่นี่ตัวนี้คาน คานเนี่ย
แต่ข้างล่างไปดู
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่ดูดูคานเนี่ย
เออคานตัวติดกับเออติดกับบูทเออ
อย่างนี้ปะ อย่างนี้หรืออย่างนี้
ไม่ใช่ติดตรงนี้
อย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวมันจะมีคานต่อออกไปต่ออีก
อ๋อ อ๋อแต่มันจะมีตัวแท่นตัวคานสองสองเส้น
เออเออเราจะไม่มีหูยึดตัวนี้มาหาตัวนี้อีกแล้วตัวนี้เหล็กยาวไปนู่น
อ๋อ อ๋อ ไอตัวนี้เจอคือตัวตัวตัวเขาเรียกตัวอะไรนะตัวค้ำเนาะ
ตัวค้ำ
อ่าค้ำบุตตัวผานดันดินหน้านะครับตัวนี้
เออตัวยกขึ้นยกลงเลยตัวนี้
อ่าตัวยกขึ้นยกลงเชื่อมเวลานั้นก็จะเชื่อมใส่บูทเนาะ
ครับผ่าผ่า
อ่า ผ่าผ่าปากหน่อยนึง
ผ่าปากที่ปากปากเหล็กขึ้นมาปาก
เอ่อเมื่อกี้ผมเห็นช่างน้อยทำไว้อันหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ไหนน้อยจะผ่าไว้อะ
เออ
ที่พาไว้กูเก็บไว้ไหนอะหมอ
เดี๋ยวผ่าอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวไปให้ดู
เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านะ
น้อยไหนวะ
ตัวนี้ก็ยังไม่ผ่า
ก็หลุดนั่นแล้วเหรอ
เอากู
นี่ครับท่านผู้ชม
กูนั่งประตูกูเท่งผมบอกกูเนี่ย
นี่มาถึงนี้แล้วครับขั้นตอนนี้กันแล้ว
อยู่ในวางนี้ เตรียมครับเตรียมครับ เตรียมแล้ว
มาดูคานคานเนี่ยนี่ ตัวคานตัวดุมตัวดุมล้อที่ผมให้ผู้ชมได้ชมกัน ง่ายๆนะสูงง่ายๆไม่ใช่ทำยากนะ ง่ายๆถ้าใครคิดจะทำตามนะครับก็โอเคที่กันแรดได้เลย แต่คันนี้จะจะยาวกว่านะครับแล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ข้างหน้าเฉพาะว่าผมว่าเครื่องปั่นไฟนี้ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบกิโลนะน้ำหนักมันเนี่ย
โอ้โหดูแบบ
น่าจะยี่สิบกิโล
สองคนยกอะ
มันหนัก
ยกเทียบจะมาขึ้นเขาก็เขี่ยงแล้วลูก
อ๋อ
บ๊อบ มึงเอาเล็กผ่าไว้ไหนที่เกียร์
นี่นี่ แบบนี้นี่ช่างไก่ เกียร์ให้เป็นเข้ากับบูทอ่าไหนไหนทดสอบใส่ตรงไหนใส่ยังไงอ่ะลองอธิบายให้
เออเข้ากับบูท
เอฟ ซี ได้บรรลุหน่อย <laughs>
จากนี้
อ๋อใส่ตรงนี้นะ
กดไป
อ่าหน้าหน้ามันจะเข้ากันนะ
แล้วก็เชื่อม
เอ
ให้มันอยู่ดี
อ แล้วก็เชื่อมคานหน้ามาสองตัว
อ่าแต่เดี๋ยวพอ
โอ้โหแข็งแรงทนทาน
พอเราเรารู้ว่ามันอยู่จุดไหนแล้วก็เชื่อมคานหน้ามาเลย
อ๋อ
เนี่ยมันได้แล้วว่าเดี๋ยวเชื่อมติดเดี๋ยวทำให้ช่างน้อยเชื่อมให้ดู
เดี๋ยวช่างน้อยโชว์ฝีมือนะ
พรุ่งนี้ครับ
ช่างน้อยนี่ซื้อตัวมาจากโรงงานน้ำตาลฮะ เคยทำที่โรงงานน้ำตาลเงินเดือนวันละเจ็ดร้อยไม่เอาฮะช่างไก่มาจ้างวันละสามร้อยก็โดดมาทันทีเลย <laughs> ต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยช่างไก่ อ่าท่านผู้ชมเอาโอเคนะครับวันนี้เรามาตามต่อกัน เท่าที่เห็นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาตามต่อกันใหม่นะครับ ช่างไก่ขยับเลยแล้วเนี่ย ไม่เข้าที่เข้าทาง เครื่องปั่นไฟนะฮะ วันนี้ก็ได้มาเปลี่ยนสายไฟนะครับดึงสายไฟใหม่ให้กับช่างไก่เพราะถ้าพัดพ้นมาเห็นหลายรอบแล้วนะฮะ เชื่อมไปก็ไฟมันตกนะฮะ ไฟที่นี่มันเรียนไม่เก่งมันเลยตก พัดพ้นเห็นก็เลยต้องไปดำเนินการแก้ไขครับ สั่งสอนให้ใหม่ <laughs> สั่งสอนสายไฟใหม่ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับ เชื่อมพร้อมกันได้ใช้สว่านใช้หินเจียพร้อมกันไฟไม่มีตกแล้วนะฮะ ต้องได้อาจารย์ดีฮะอาจารย์พรรธน์พลคนรากหญ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดินช่างน้อยวังดินจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สบายดี
สบายดี